หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ กินม่วนไปพี่น้องเวียกบ่มีเออมื้อนี้อีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องอืมอาหารเกาหลงเกาหลี กับกิมจิพี่น้อง แซ่บเป็นตาไน ลืม เพปเปอร์ทาว ป๊าด ใจว่าจะกินแล้วพี่น้องบ่ ไม่เห็นอะไรเนี่ย ย่างเข้าตลาดกวาดสายตา ผักกะแยงย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งเอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสนอกิมจิพี่น้องโอ้ยแดงใจไว ใส่หมูหล่าน้ำพี่น้อง ลูกชิ้นมีเนื้อมีถั่วงอกพี่น้องโอ้ยอยากผักแซ่บอีกคือเก่า แซ่บพ้นไปพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เส้นพี่น้องเส้นอ่าเขาเอิ้นอีหยังวะ คือเส้นวุ้นเส้นนี่นะที่มันเป็นสีเขียว อืม ออกสมกิมจิ หน่อยหนึ่ง ครับ อืม ผักดอง สมผักบ้านเฮาหมดแล้ว เนาะ ผักดองเถอะ น้ำแดงแก้ไว้พี่น้อง ก็จะมีลูกชิ้นมีเนื้อพี่น้อง ลูกชิ้นปลาแล้วก็เนื้อ เนื้อขาล่าง สดน้ำก่อน ใส่หมาล่าใต้ลิ้นพร้อม คือประกาศจวดจวด เผ็ดอยู่ สมแรงอยู่ ก่อนมันจะเป็นก้อนหมาล่ะ ไปอย่างเอื้อนหมาล่ะปะ
อีซ่าลินเลยแม่
อืม
ซ่าลินเลย
อืมฮึ แม่มัก แม่ว่ามันก็ประกาศ ใส่กิมจินำพี่น้องออกส้มๆแบบ แซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ ใส่เห็ดนำใส่ผักกาดขาวนำ ที่แรกว่าสิใส่บักนาว บ่ใส่ กิมจิ สุดยอดเข้ากัน กินไม้ตะเกียบบ่เป็นพี่น้อง มึงเจ้าเฮ็ดเนาะ ก็อยากไว้มันติดกันเนี่ย ไว้มันติดกันให้ส่วนกันได้ซั่นเนี่ยอุ้ยได้อยู่แต่พี่น้อง <laughs> มันลิ้นไปทางนั้น ผู้บ่มักก็บ่มักก็บอก กินแล้วมันมีลุ่นนะ ลุ่นมันสิไตลิ้นบ่ <laughs> คือผักขาดเลย สีเขียวๆลูกชิ้นจะมีไข่ปลา ครับ ข้าวง่ายเอ้ยข้าวเที่ยงพี่น้อง บ่ายสามโมง แต่ก็แล้วเลยฮอดมื้ออื่น แซ่บ สู้ซ้ำมาแล้ว ใส่กิมจิน้ำแซ่บ อู้ นัวเลิก สมอ้วยหัวจ้ะ ผักก็ใส่ตามชอบพี่น้องไผมักหยัง เอาที่สบายใจ หน้าตามันแดงสิบ่เผ็ดปานใด โอ้ย อร่อยอร่อย มื้อนี้แดดออกโอ้ยสิไปสวนซะนะมัน กินบ่ปากบ่ติง <laughs> แซ่บ สวยเป็นไง กินหมดเสยพี่น้องแม่ปากเลย อีกสองมื้อพี่น้องกลับไปงานแล้ว ให้น้องแป้งเฮ็ดไว้ แม่กินอันนี้ให้ได้เด้อพะนะ ไฟบังคับบอกกันนะ อย่ากลัว <laughs> ใครวางไหนกับไฟบังคับตัวนะ โอ้ แล้วแรงนี่พี่น้อง บ่ายสาม บ่ฮู้เขาหยังใส่ป่อง อาหารเกาหลี มันจังแดง เขาเอาพริกคือบ้านเฮาใส่กินบ่ได้แดงมัน เข้ากันกับกิมจิ จิ้วใบพะรุน เป็นคนไทยก็กินเกาหลีนะคะ เปลี่ยนพี่น้องเป็น เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศเดิมๆกินอาหารบ้านนอกบ้านนอก นอกบ้าน เมืองนอก มาเนี่ยกินอาหารเมืองนอกเอง จ้ะ สดน้ำครับ โอเคพี่น้องสายพานงานเดี๋ยวพอดี รวดเร็วทันใจ อาหารจานเดียว <laughs> จานเดียวพี่น้องบอนจานเดียวจานเดียว ถ้วยเดียว โอเคพี่น้องก็เป็นอ้อมกบ ปิดท้ายรายการ สิพาไปสวนมั้งเนี่ย ก่อนฝนสิตกมาก่อน หอมผักกะแยง ผู้ใดอีน้อเฮ็ดอ้อมกบ ฝนตกกบห้องอบอบ อยากกินอ้อมกบใส่ผักกะแยงย่างเข้าตลาดกวาดสายตาผักกะแยงย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสนอโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้กินซ้ำนี่ละฟ้าวๆบ๊ายบายพี่น้องปูนๆ